สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันพุธที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา คำนวณแนวทาง ลาวพัฒนาเด่นบนนะคะ ตัวเลขมาจากการคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะคะ เราไม่ได้ชี้ชัดว่าตัวเลขจะมา ตรงกับผลสลาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเพียงการคาดเดาจาก การคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราไปดูการคำนวณสูตรกันเลยค่ะ หลักร้อยบนนะคะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสามครั้งบวกหนึ่งคงที่ เราคำนวณได้หนึ่งสี่แปดเก้าผลรางวัลออกสี่เก้าหกเจ็ดสี่นะคะสี่เข้าไปที่หลักร้อยบนและหลักหน่วยล่างเมื่อต่อมาคำนวณได้สามหกศูนย์หนึ่งค่ะ ผลรางวัลออกหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หก อ่าตัวนี้จะต้องเป็น เลขหกนะคะ ตัวนี้เป็นเลขหก หกเข้าไปที่หลักร้อยบน แล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ งวดต่อมาค่ะ เรามาดูการคำนวณวันนี้กันนะคะหก สาม สิบแปดค่ะ สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด หลักร้อยบนนะคะ เราคำนวณได้เก้า สอง หก เจ็ดค่ะ เราไปดูการคำนวณหลักสิบบนกันต่อเลยนะคะ หลักสิบบนค่ะ สิบบนนะคะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสองครั้ง หลักสิบบนสองครั้งบวกหนึ่งคงที่ เราคำนวณได้เก้า สอง สาม ห้า ผลรางวัลออกสี่ เก้า หก เจ็ด สี่ เก้า เข้าไปที่หลัก สิบบนนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม ผลรางวัลออกเก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง เข้าไปที่หลักสิบบน เราเข้ามาคำนวณงวดวันนี้กันค่ะ หกบวกกันสองครั้งได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่ ได้สิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้านะคะ ใส่ห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หลักสิบบนเราได้ ห้า แปด เก้า หนึ่งนะคะแอดเน้นไปที่เลขห้าและเลขเก้านะคะอ่า อ่าหมึกสีเป็นคนละสีกันนะคะ พอดีหมึกสีน้ำเงินของเราหมด เรายังไม่ได้ไปจัดซื้อกันเนาะ งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะคะ คลิป แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะอ่าติดธุระนิดหน่อยเนาะ เรามาต่องวดนี้กันเนาะค่ะ ก็ไปดูการคำนวณหลักหน่วยบนกันต่อเลยนะคะ หลักหน่วยบนค่ะ หน่วยบนเราจะใช้หลักร้อยบวกกันสี่ครั้งนะคะ บวกสองคงที่ เราคำนวณได้สองสี่หกหนึ่งผลรางวัลออกสี่เก้าหกเจ็ดสี่ เราจะมีสูตรคู่คี่นะคะ งวดนี้เราได้สูตรหน่วยบนคู่เราตัดเลขคี่ออกก็จะเหลือสองสี่หกผลรางวัลออกสี่เก้าหกเจ็ดสี่ หกนะคะ เข้ามาที่หลักหน่วยบนงวดต่อมาคำนวณได้แปดศูนย์สองเจ็ด งวดที่ผ่านมาเสียดายไม่ได้ลงคลิปนะคะเราได้หลักหน่วยคี่นะคะเราตัดคู่ออกไปก็จะเหลือเจ็ดตัวเดียวผลรางวัลออกหกหนึ่งเจ็ดศูนย์หกนะคะเจ็ดเข้าไปที่หลักหน่วยบน เหลือเจ็ดตัวเดียวเรามาดูงวดนี้กันค่ะงวดนี้นะคะหกบวกกันสี่ครั้งนะคะได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหกใส่หก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกห้าเป็นห้านะคะเราคำนวณอีกสูตรหนึ่งเราได้ หน่วยบนคู่นะคะ เราตัดคี่ไปเป็นตัวรองตัวกันกันไว้นะคะก็จะเหลือหลักหน่วยบนหกแปดศูนย์นะคะ ไปดูการจับคู่เลยค่ะเดี๋ยวแอดจับคู่สิบบนหน่วยบนให้นะคะ จับคู่สองตัวบนตรงค่ะ จับคู่เราจะได้ห้าหก ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าห้า แปดหก แปดแปด แปดศูนย์ แปดห้า เก้าหก เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ และหนึ่งห้านะคะ หลักหน่วยบนเป็นเลขคู่นะคะก็จะเหลืออยู่ที่ เลขหกเลขแปดเลขศูนย์ตัวนี้เราก็ทำเป็น ตัวกันไว้นะคะ เลขห้าเป็นเลขคี่เนาะก็จะเน้นไปที่ หลักหน่วยเป็นเลขคู่นะคะหลักร้อยของเรา คำนวณได้เก้าสองหกเจ็ด สูตร เด่นล่างนะคะสูตรเด่นล่าง แอดได้สี่กับเก้าเลขเก้าชนที่หลักร้อยนะคะหลักร้อยบนหรือว่าหลัก หน่วยล่างเป็นเลขเก้าไม่แน่ใจว่าจะมาหรือไม่แต่เลข วิ่งล่างนะคะวิ่งล่างสี่กับเก้านะคะวิ่งล่างสี่กับเก้าเลขเก้าชนนะคะเรา ก็จับ เนาะจับเลขเก้ามาใส่หลักร้อยดีกว่านะคะก็แล้วแต่ สมาชิกของเราพิจารณากันนะคะก็นำไปจับกับเลขเด่นของตัวเองหรือว่าของอาจารย์ท่านอื่นนะคะก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะอขอให้ปังๆนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ